เคยมีอาการชาที่บริเวณฝ่ามือกันบ้างไหมครับ มีอาการชาหลักๆเลยก็คือ 3 นิ้วนี้ บางครั้งจะมีอาการชาที่นิ้วนางร่วมด้วย บางครั้งชาแค่ปลายมือ ใครที่มีอาการพวกนี้อยู่เดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ คอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับ ใครที่มีอาการชา มีอาการมึนเวลาทำงาน หรือว่าตอนนอนตอนกลางคืนแล้วตื่นขึ้นมาต้องมาสะบัดมือเลย คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการตรวจเบื้องต้น แล้วก็วิธีการรักษาแบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านกันครับสำหรับอาการปวดอาการชาที่เราพูดถึงในครั้งนี้นะครับ สาเหตุมันจะมาจากตัวผังผืดที่เกิดขึ้นที่บริเวณข้อมือครับ ข้อมือเราจะเป็นในลักษณะนี้ครับ จะมีกระดูกอยู่หลายชิ้นเลย มองเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเส้นประสาทที่ผ่านเข้าไปในช่องของกระดูกข้อมือตรงนี้ครับ เราเรียกเส้นประสาทเส้นนี้ว่า medial nerve เส้นประสาทเส้นนี้นะครับจะไปเลี้ยงนิ้วมือนะ โดยเฉพาะนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางบางส่วนก็คือทางด้านเยื้องมาทางนิ้วโป้งเนี่ยฮะถ้ามันโดนกดทับเป็นระยะเวลานานนะครับ มันก็จะทำให้มีกล้ามเนื้อลีบได้ หรือมีอาการชาหรือมีอาการปวดที่รุนแรงได้ ในอาการพวกนี้นะครับอาจจะเกิดอาการรุนแรงได้ในขณะที่เราทำงานอยู่ เช่นเราใช้เมาส์อยู่ เราขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ หรือเรานอนตอนกลางคืนแล้วเอามือไปหนุนที่บริเวณอุ้งมือเราเนี่ยก็จะทำให้มีอาการชาพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งสาเหตุของอาการชาที่เกิดขึ้นพวกนี้มาจากโครงสร้างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นนะครับ การที่เราเกิดปัญหาตรงนี้มาจากการที่เราทำงานครับ เช่นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตกหลุมเยอะๆ หรือถนนที่มันขรุขระมากๆ หรือคนที่ใช้ข้อมือเยอะๆ เช่น คนที่เป็นพ่อครัว หรือการที่เราใช้เมาส์ในออฟฟิศของเราเนี่ยแหละครับ การวางเมาส์ตำแหน่งของการวางเมาส์ที่มันไม่ถูกต้องเหมาะสม ก็จะทำให้มีอาการชาพวกนี้ขึ้นได้ครับ ดังนั้นเราลองมาตรวจว่าเรามีอาการชาแบบนี้มากแค่ไหนลองมาเช็คกันตามนี้ครับ วิธีการในการเช็คนะครับ เรานะให้เอาข้อมือเราเนี่ยแหละครับหักข้อมือข้างนั้นนะลงนะครับ แล้วก็เอาข้างปกติของเรานะครับ หรือข้างที่เราไม่ได้มีอาการนะมาชนกันเข้าไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วศอกของเราตั้งฉากขึ้นมาถึงระดับหัวไหล่ แล้วก็วางชิดกันไว้ นิ้วชิดกันตลอดเลยนะ ชิดค้างไว้ แล้วจับเวลาครับ จับเวลาประมาณ 15 วินาทีถึง 1 นาทีนะ ถ้าเรามีอาการชาหรือมีอาการมึนที่บริเวณมือ บริเวณที่มักมีอาการปวดตอนกลางคืน หรือมีอาการชาตอนกลางคืนนี่แหละ ถ้ามันมีอาการพวกนี้อยู่ก็แสดงว่าเราน่าจะเริ่มมีปัญหาของอาการพังผืดรัดเส้นประสาทแล้วครับ ซึ่งวิธีการรักษาโรคนี้นะครับก็คือลดการใช้งานที่บริเวณข้อมือ เราอาจจะใช้ตัว support ที่มันรัดที่บริเวณข้อมือ เพื่อจะไม่ให้กระดกข้อมือขึ้นลงบ่อยๆ แล้วก็ลดงานในการทำเช่นการขับมอเตอร์ไซค์การใช้เมาส์หรือการ เป็นพ่อครัวใช้ที่บริเวณข้อมือเยอะๆหรือแม้กระทั่งตอนนอนตอนกลางคืนต้องระวังไม่ให้เอามือมาหนุนที่บริเวณอุ้งมือของเราก็จะช่วยลดอาการพวกนี้ได้รวมไปถึงการทำกายภาพบำบัดครับเราสามารถจะยืดเส้นประสาทหรือว่าเพิ่มความแข็งแรงที่กล้ามเนื้อรอบๆข้อมือโดยมาทำตามคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวิธีบริหารอาการชาที่บริเวณข้อมือให้ทำตามนี้นะครับวิธีการให้เรายืนตัวตรงนะครับยืดหน้าอกขึ้นนะครับเหยียดแขนไปข้างหน้าในลักษณะนี้พร้อมกับปลายนิ้วในชี้ลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับศอกเหยียดตรงๆเลยนะใช้มือข้างที่เราไม่มีอาการนี่แหละจับไปที่นิ้วนะครับทั้ง4นิ้วเลยแล้วดึงเข้าหาตัวพร้อมกับบิดเข้ามาหาแขนอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับเท่าที่ทำได้นะครับค้างไว้นับ1ถึง5ทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับ สำหรับท่าที่2นะครับให้เรานะครับเหยียดแขนไปข้างหน้าในลักษณะนี้เหยียดศอกตึงๆเลยนะกระดกข้อมือขึ้นครับแล้วเหยียดแขนออกไปทางด้านข้างกลางออกไปนะครับให้สุดจะรู้สึกตึงที่บริเวณปลายนิ้วมือนะเสร็จแล้วนะครับให้เราหมุน ให้เป็นวงกลมเล็กๆนะครับที่บริเวณมือนะครับทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับแล้วก็ทำสักเซต2เซตนะครับ ต่อไปท่าที่3ครับให้เราทำท่าสวัสดีในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วนะครับให้กดมือลงต่ำนิดนึงในลักษณะนี้นะครับพร้อมกับดันมือไปทางด้านข้าง นะครับซ้ายที แล้วก็ขวาทีนะครับค้างไว้แต่ละข้างด้วยนะครับนับ1 2 3แล้วก็ขยับ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับให้ครบซ้ายขวานับเป็น1นะครับ สำหรับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าตรงกันข้ามกับท่าเมื่อกี้เลยครับวิธีการเอามือมาประนมมือเหมือนเดิมครับแล้วก็บิดข้อมือลงในลักษณะนี้ครับทีนี้ก็ดันมือไปทางด้านข้างเช่นเดียวกันสลับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตครับ ท่าต่อไปเป็นท่าบริหารเพิ่มความแข็งแรงที่กล้ามเนื้ออุ้งมือครับวิธีการให้เรานะฮะยกแขนขึ้นมาในลักษณะนี้หรือจะวางมือวางก็ได้นะแต่ผมยกให้ดูให้กำแบมือธรรมดาแบบนี้เลยครับ10 ครั้งเป็น1เซตทำสักเซต2เซตนะครับ หลังจากกำแบมือไปแล้วใช่ไหมครับให้เรานะกำเสร็จแล้วหมุนข้อมือเป็นวงกลมแบบนี้ด้วยนะครับไปกลับนะครับไป10กลับ10นะครับทำสักรอบ2รอบนะครับเพื่อเป็นการบริหารข้อมือไปด้วยครับ พอเราบริหารเสร็จเราจะเพิ่มความแข็งแรงมือของเรานะฮะเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยครับอาจจะเป็นลูกบอลนะลองดูใช้ลูกบอลนะครับเป็นลูกบอลแบบนี้ครับก็สามารถที่จะกำอาจจะใช้ลูกเทนนิสก็ได้กำออกแรงกำครับเต็มที่เลยเกร็งที่บริเวณข้อมือนะครับแล้วก็ผ่อน กำเหมือนบีบลูกบอลธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ผ่อน กำ ผ่อน10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำสัก 3-4 เซตนะครับฝึกเรื่อยๆได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับพอทำกันได้ไหมครับท่าบริหารพวกนี้จะเห็นได้ว่าท่าช่วงแรกๆจะเป็นการยืดเหยียดนะแต่ท่าหลังๆจะเริ่มเป็นท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงจริงๆเราควรจะทำไปพร้อมๆกันเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเวลาที่เราทำท่าพวกนี้ถ้าเราทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นชามากขึ้นเราก็ลดจำนวนลงไม่ต้องทำเยอะแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันเฉยๆรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเราอาจจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็ได้นะครับส่วนใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าอาการมันยังไม่ดีหรือว่ามีอาการปวดมากๆยังแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะครับเพื่อวางแผนการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง4สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 085-369-9977 ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ